นายกที่อยากได้ครับของเราครับเชิญ
ครับผมสำหรับนายกที่อยากได้ตามคอนเซปต์เลยครับเก่งและดีมีคุณธรรม
เออ
คำว่าคำว่าเออคือจริงๆผมอยากยกคำว่าคุณธรรมมาก่อนเพราะว่าท้ายสุดเราอยากได้เออนายกที่เหมือนกับว่า ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อประเทศชาติที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง อย่างอย่างที่สอนที่บอกว่าเรื่องเก่งและดีคือ คนดีเนี่ย ผมมองว่าคนดีเวลาทำอะไรแล้วอะเขาอย่างที่บอกมันก็ได้ย้อนไปหาคุณธรรมแหละเขาได้ยกหลักในการที่จัดการทุกอย่างเนี่ยให้อยู่ในในสิ่งที่แบบสิ่งที่ดีทำทุกอย่างที่มันแบบไม่ได้เบียดเบียนคนอื่น เพราะว่าบางที ทำแล้วเพื่อพัฒนาประเทศแต่กลับทำให้เกิดการเบียดเบียนประชาชนก็มีอะไรเงี้ยท้ายสุดคือเก่ง ผมเลยมองว่าถ้าเก่ง เขาจะสามารถนำพาประเทศของเราอะพัฒนาได้ยิ่งขึ้นไปเพราะท้ายสุดในยุคนี้แค่มีคุณธรรมกับดีไม่ได้แล้ว ต้องเป็นคนเก่งด้วยที่จะต้องแบบพัฒนาประเทศ เพราะมันไม่ใช่แค่ดูแลประเทศพัฒนาประเทศแต่มันคือการปกป้องประเทศให้ดีด้วย อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเราไม่ใช่ยุคที่แบบอยู่แค่ไทยเราอะเนาะเราเป็นยุคที่ยุคนี้มันยุคที่มันนานาชาติ มันแบบทุกอย่างมัน connect ไปทุกประเทศทั่วโลกเลยเขาคือตัวแทนที่จะเรียกว่านำพาประเทศไทยเนี่ยไปอยู่กับ connection ของทั้งโลก อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นก็ท้ายสุดนี้ครับอยากเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับผมเรียกว่าอย่านอนหลับทับสิทธิ์ตื่นกันขึ้นมานะครับผมแล้วก็เรียกว่าออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนะครับผมนายกที่เรียกว่าเก่งและดีมีคุณธรรมเป็นผมบอก เพื่อการพัฒนาของประเทศของเราต่อไปบางคนอาจจะคิดว่าเออฉันไม่เลือกก็ไม่มีผลอะไรแต่ไม่นะครับเพราะนี่คือปากท้องของลูกหลานของเราในอนาคตครับ